หลายๆคนสงสัยนะว่าหลักการทำงานของ Seed Phrase เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกับ Private Key ยังไง แล้ว ตัวมันเนี่ยเวลามันเป็นคำอ่ะแล้วมันไปเป็น Private Key ได้ยังไง เรื่องพวกนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านฟังแบบเอาให้กระจ่างไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเข้าเนื้อหาเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ศุภกิจกับช่อง bitcast นะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ มีคนถามผมมาว่าเราสามารถเลือกคำใน BIP-39 word list เนี่ยมาประกอบกันเป็น Seed ได้เองไหมนะคำตอบก็คือจริงๆแล้วได้นะ แต่ว่ามันยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหลายๆครั้งที่มีคนถามผมว่าเลือกคำเองได้ไหม ผมจะตอบว่าไม่ได้ เพราะว่ามันจะมี checksum นะตอนคำสุดท้ายนะ เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย checksum เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเข้าใจร่วมกันนะครับ Seed Phrase หรือว่า Seed Word เนี่ยมีความสำคัญกับการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Bitcoin ของเรายังไงเนี่ยวันนี้ผมจะมาไขตัวกระบวนการหรือวิธีการทำงานให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ Seed เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะแล้วก็ Phrase เนี่ยมันหมายถึงกับคำหรือวลี ซึ่งบางครั้งก็ใช้ Seed Phrase บ้าง Seed Word บ้าง เรียกอะไรก็แล้วแต่แต่หลักๆก็คือมันจะเอาคำเนี่ยมาผสมรวมกันนะครับ แล้วการผสมรวมกันอันนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่า Seed นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็น Master Seed หรือตัว Master Seed เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น Master Private Key นั่นเอง เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยนะว่าตัวมันทำงานยังไง แล้วก็การที่เราเลือกคำเนี่ยมันไปสื่อสารให้คอมพิวเตอร์เนี่ยรู้ได้ยังไงว่า ตัว private key ของเราเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ว่า Seed Phrase หรือ Seed Word เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไป generate ออกมาได้เป็นตัว Seed ซึ่งโดยเนื้อหาสาระของมันเนี่ยมันเหมือนจะเป็น master private key นั่นเองนะครับ ซึ่ง master private key เนี่ยมันจะสามารถที่จะ gen private key ได้อีกเป็นตับเลยนะตาม derivative path นะเดี๋ยววันนี้ได้เข้าใจ derivative path มันคืออะไร แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีแค่ seed เดียวแล้วเก็บกระเป๋าได้แบบไม่รู้กี่ chain อ่ะนึกออกไหมมีแค่ seed เดียว เฮ้ย มันใช้ได้ทั้ง Bitcoin มันใช้ได้ทั้ง Ethereum มันใช้ได้แทบทุก chain เลย จริง ๆ มันใช้ได้ทุก chain นะ ถ้าซอฟต์แวร์หรือกระเป๋าเนี่ยมันรองรับวิธีการจัดการของมันเนี่ยมันทำยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเคยรู้จักตัวที่เป็นpaper wallet นะ ไม่รู้ทันกันหรือเปล่า paper wallet นะ ผมมาเนี่ยผมยังเอาไอ้ตัว paper wallet มาทดลองอยู่เลยนะ แล้วก็มีการลองพิมพ์ จริงๆ เราก็ยังใช้ได้อยู่นะ paper wallet เนี่ยมันใช้ได้อยู่นะ แต่ข้อเสียของตัว paper wallet เนี่ยมันคือเรื่องของกระดาษที่มันอาจจะมีการเสื่อมสภาพนะเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในตัว paper wallet จริงๆเนี่ย เจ้าตัว paper wallet เนี่ยมันจะมีคู่ pair ของมันก็คือตัวที่เป็น private key กับ public key เนาะก็คือ public key เนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านนอก เวลาเขาใช้เนี่ยเขาจะพับนะให้ private key มันอยู่ด้านใน เพราะเราต้องซ่อน private key ใช่ไหมเวลาที่เราจะให้คนอื่นโอนให้เรา เราจะโชว์ public key ก็คือฝั่งนี้ตรง load verify และไอ้ตัวนี้แหละเวลาเราจะดูว่ามันมีเงินในกระเป๋านี้เท่าไหร่ เอาไอ้ public key เนี่ยไปใส่ไว้ในตัว block explorer มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยว่ารายละเอียดของตัวกระเป๋าเนี้ยมี bitcoin อะไรยังไงเท่าไหร่นะ ตรงฝั่งนี้จะเป็น private key เห็นไหมคือแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีแค่เนี้ยคู่หนึ่งนะคู่กัน private key กับ public key นะแต่พอมายุคใหม่นะยุคใหม่เนี่ยไอ้คำว่ายุคใหม่ของผมเนี่ยมันคือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ Bitcoin เนี่ยมันมีมาตรฐานอันหนึ่งที่ชื่อว่า BIP 32 นะทุกคนสามารถ search ได้นะ BIP 32 นะครับ เป็นมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น HD wallet นะครับ ในตัว BIP 32 เนี่ยมันจะเป็น address path เนาะเขาใช้คำว่า HD wallet นะ เรา search คำว่า HD wallet ก็ได้ Hierarchical Deterministic Wallet นะครับ Hierarchical เนี่ยมันถือว่าเป็น hierarchy นะ hierarchy เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้อะที่เป็น tree เดี๋ยวให้ดูเป็นรูปจะเข้าใจง่ายกว่านะรูปนี้เข้าใจเลยนะ HD wallet ไอตัวนี้แหละที่ทำให้สมัยก่อนที่เราต้องเก็บแค่กระเป๋าเดียว เราสามารถที่จะเก็บได้หลาย ๆ กระเป๋าจากตัว seed อันเดียว นี่เราจะเห็นเลยเนาะว่าเราสามารถมี wallet หรือ account ได้หลายๆ account ซึ่ง account เนี้ยก็ associate กับ chain อันไหนอันหนึ่งเนาะแล้วก็มีได้หลายๆ address มันคือเหตุผลที่ว่าทำไม Bitcoin เองเนี่ยสามารถ gen address ได้เรื่อยๆนะ ถ้าใครสังเกตนะ เวลาที่เรารับ Bitcoin ไปแล้วเนี่ยมันก็คือ address ตรงนี้แหละนะ address ขวามือสุดตรงเนี้ยเห็นไหมนะแล้วพอเวลารับไปแล้วเนี่ยเรากดครั้งถัดไปกดรับครั้งถัดไปเนี่ยมันจะ gen เลข address อันใหม่ขึ้นมา ที่เราเรียกว่า fresh address นั่นเองเพื่อเวลาที่เขาเรียกว่าการกระจายตัวเหรียญไปลงในแต่ละ address ย่อยๆเนี่ยมันทำให้เวลาที่พวกแฮกเกอร์หรือพวกที่แบบไม่ประสงค์ดีมันมาส่องตัวกระเป๋าเนี่ยแล้วมันตั้งใจจะขโมยเนี่ยพอมันเห็นมูลค่าน้อยๆมันก็ขี้เกียจละนะแต่ถ้าเราแบบเรานึกสภาพว่าเราหยอดลงกระเป๋าเดียวเรื่อยๆเนี่ยแล้วปรากฏว่ามูลค่าในกระเป๋านี้เฮ้ยมันเยอะมากว่ะในอนาคตเนี่ยเวลาที่มันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่าที่เราจะมาแบบส่องดูไอ้คนที่มันเป็นเจ้าของกระเป๋านี้แล้วก็พยายามที่จะแฮ็กมันก็คุ้มค่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นการกระจายส่งลงไปในกระเป๋าย่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่ Bitcoin สร้างขึ้นมา แต่อันนี้แหละมันทำให้พอมาตรฐานนี้ออกมาเนี่ยมันเลยทำให้ตัวกระเป๋า Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างตัว address ได้แทบจะเรียกได้ว่าไม่จำกัดเลย คือใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดนะ มันเยอะมากๆนะ แล้วก็ไอ้ภายใต้เนี้ยมันอยู่ไอ้ตัว address พวกนี้มันอยู่ภายใต้ master private key อันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูเราสามารถใช้ไอ้ extended xpub อ่ะก็คือตัว extended public key เพื่อที่จะดูว่าไอ้ตัวเงินทั้งหมดเนี่ยรวมทุกกระเป๋าที่อยู่ภายใต้ extended private key มันมีเหรียญทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปบวกเองเนาะ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการกวาดเพื่อที่จะไปดูว่าตกลงตัว wealth ของเราเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือสมมุติว่าเรามีตัวบัญชีในธนาคาร 10 บัญชี ถ้าเราอยากรู้ว่าเงินรวมทั้งหมดของ 10 บัญชีอ่ะมันมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย เราก็ต้องเอาบัญชี 1 ไปบวกบัญชี 2 บวกบัญชี 3 ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวซอฟต์แวร์เนี้ยมันมีเหมือนกับ Account ขึ้นมาอันนึง แล้ว Account เนี้ยมันสามารถรวบยอดทั้งหมดมาให้เห็นได้ว่าตกลงเนี่ยทุก address ภายใต้ Master Private Key เนี่ยมียอดอยู่เท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงตัวนี้นะครับ ใน BIP 32 เนี่ยพอมันมีมาตรฐานที่เรียกว่า HD Wallet หรือ Hierarchical Deterministic Wallet เนี่ยมันทำให้มันสามารถสร้างกระเป๋าแล้ว manage ตัวกระเป๋าได้แบบไม่มีข้อจำกัดเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆของการที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ดูตัวแรกสุดเราเรียกว่า Master Seed นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ Master Seed อันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่สร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า entropy นะ <laughs> ซึ่งแบบว่าไอ้ entropy เนี่ย คือผมเขียนในบล็อกเหมือนกันนะว่า โอ้โหคำว่า entropy เนี่ยฟังแล้วแบบแม่งก็ปวดหัวจี๊ดแล้วอะคือมันเป็นคำที่ใช้ในควอนตัมฟิสิกส์เนาะสมมุติผมมีนักเรียนอยู่ 2,048 คน ซึ่งอันนี้เปรียบเทียบเหมือนกับตัว word นะหรือคำนะหรือคำที่อยู่ใน list น่ะคำที่อยู่ใน list อ่ะ2,048 คำเนี่ย มีนักเรียนอยู่ 2,048 คำแล้วผม48 คน แล้วผมเลือกมาแค่24 คนจาก 2,048 คนนะ แล้วไอ้24 คนเนี้ยคือเรียงหน้าเรียงหลังเนี่ยเอามาต่อเรียงหน้าเรียงหลังเนี่ยคือ แล้วแต่เลยแล้วแต่ทุกครั้งที่เรียกเนี่ย24 random มา24 คนเนี่ยให้เรียงหน้าเรียงหลังยังไงก็ได้ไอ้คำว่า entropy เนี่ยมันคือสภาพของการที่ผมบอก condition เนี้ยปึ๊บคือเวลาเราบอกว่าเราสุ่มแล้วเราเลือกมาเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่า ดูยากเนาะเอางี้ผมยกตัวอย่างใหม่ entropy มันคืออย่างงี้ถ้าผมบอกว่านักเรียนในห้องมีอยู่ทั้งหมด40 คนก็แล้วกัน40 คน ผมบอกว่าใครเห็นด้วยยกมือขึ้น ไอ้สภาพของใครเห็นด้วยยกมือขึ้นแล้วนักเรียนมีบางคนยกมือไม่ยกมือ แล้วเรา snapshot ปึ้มถ่ายรูปเก็บเอาไว้ไอ้เนี้ยเราเรียกว่า entropy นะไอ้ entropy มันคือสภาพแวดล้อมที่เราแบบ capture นะ snapshot นะช่วงนั้นเพื่อที่จะเอาค่าอันเนี้ยเป็นตัวตั้งต้นไปทำอะไรบางอย่างอีนี่แหละมันเรียกว่าentropy 128 บิตก็คือมันจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นลักษณะของการ random มาให้ได้ 128 บิตนะอันนี้คืออย่างต่ำนะอย่างต่ำซึ่งพอเวลาเราคำนวณมาแล้วเนี่ยอี128 บิตเนี่ยมันคือจะได้มาทั้งหมดเนี่ย12 คำ เพราะนั้นสังเกตว่าในเรื่องของการสร้าง seed phrase เนี่ยมันจะหยิบมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12 คำ คือ 12 คำนี่คือน้อยสุดเนาะแต่ว่าหลายๆกระเป๋าเนี่ยก็จะใช้ 24 คำ ซึ่ง 24 คำเนี่ยมันจะให้ space ของตัวกระเป๋านี่กว้างกว่ามากแล้ว 24 คำเนี่ยมันได้ถึง 256 บิตนะเดี๋ยวไอ้บิตหรือเลขอันเนี้ยมันนับยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ให้อยากให้เห็นภาพก็คือว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสร้างเนี่ยมันคือไอ้ entropy 128 บิตหรือถ้า 24 คำก็คือ256 บิตนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัว entropy ที่เป็น 128 บิตหรือ 216 บิตรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผมให้ดูอันนี้รูปร่างหน้าตาของ raw ที่ใช้คำว่า raw binary นะเนี่ย raw binary มันคืออย่างนี้นี่เลยเพราะว่าเราต้องการ ตัวการสื่อสารกับระบบใช่ไหมซึ่งระบบคอมพิวเตอร์มันจะมีแค่0กับ1ที่มันจะรู้เรื่องเพราะนั้นเราจะต้องทำไงก็ได้ให้ได้ e 0กับ1เนี่ย256หลัก256หลักก็คือ256บิตอันนี้คือ24คำนะแต่ที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถที่จะ gen เองได้แบบหยิบมาแล้ว gen ได้คือมันจะต้องคำนวณคำสุดท้ายเพราะว่าคำสุดท้ายเนี่ยไอ้คำสุดท้ายเนี่ยนะมันจะต้องแบ่งออกมาเป็น checksum อีกประมาณ8บิตเนาะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไงใจเย็นนะใจเย็นให้เห็นเข้าใจให้เห็นภาพแค่นี้ก่อนว่า e raw binary code ที่ว่าเนี่ยรูปร่างหน้าตามเป็นอย่างนี้ก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็น raw แล้วก็ไปเข้าสมการเพื่อให้ได้ตัวไอ้ master seed นั่นแหละ แต่หลักๆมันคือมันจะต้องได้ไอ้ตรงนี้มาแล้วทำยังไงล่ะมันถึงจะได้ตรงนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ หลักๆเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าการที่มันจะได้อีตัว0101เนี่ยทั้งหมด256บิตแล้วก็รวม e checksum เนี่ยมันจะมาจากคำทั้งหมด24คำใช่ไหมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในตารางของword list เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะเคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ word list ที่มันมีไล่1จนถึง 2048 คำเนี่ยตัวมันเนี่ยมันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไร พอ BIP 32 มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราลองนึกสภาพเนาะว่าเราจะ gen อีก010101อ่ะมนุษย์เดินดินธรรมดาธรรมดาอย่างเราที่ไม่ได้เข้าใจระบบคอมพิวเตอร์อ่ะมันจะทำยังไงวะมันถึงจะได้อีเลข0101มันเลยเกิดนี่แหละ BIP 39 ขึ้นมาเพราะว่า มันง่ายในการที่จะสื่อสารกับคนทั่วๆไปว่าเฮ้ยคุณแค่จำคำนี้แหละไอ้คำพวกนี้เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันจะไป gen อีก010101เนี่ย256หลักบวกกับอี checksum อีก8หลักให้คุณนะถ้าจำ24คำนี้นะคุณได้แบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นไอ้24คำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะ generate เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการ generate ของมันเนี่ยมันคืออะไร เวลาที่เราเข้ามาดูตัวนี้ word list นะใน GitHub เรา search ได้เลยเนาะตัว BIP 39 word list เนี่ยตัว BIP 39 word list มันก็จะมีคำทั้งหมด 2048 คำเห็นไหมมันจะมี 2048 line นะเริ่มตั้งแต่คำที่ 1 จนถึงคำสุดท้าย 2048 เนี่ยก็คือคำสุดท้ายคือ zoo นะ Z W O zoo นะเป็นคำที่ 2004 มีอยู่แค่นี้เลยนะแล้วเวลาที่เรา ได้ generate คำสังเกตเวลาที่เรา generate ไอ้ seed phrase เนี่ยจากตัว hardware wallet จะเป็นOneKey จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะ random คำไม่เกินนี้หรอกสาเหตุเพราะว่าอะไรสาเหตุเพราะว่ามันมีข้อดีก็คือตรงที่ว่าเวลาที่เราจดผิดจดถูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจด I เป็น L จด A เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือน O อะไรเงี้ยเลือนบ้างลบบ้างอะไรเงี้ยมันจะพอที่จะมาดูใน dictionary ได้ว่าเฮ้ยเราจดผิดหรือเปล่าเราจดผิดคำไหนหรือในกรณีที่สมมุตินะสมมุติเรา เราเนี่ยจดแล้วมันแบบตัวอักษรมันหายไประดับหนึ่งแล้วมันทำให้determine หรือเหมือน recognize ไม่ได้อะดูแล้วมันเฮ้ยมันคำว่าอะไรมันตัวอะไรเนี่ยอย่างน้อยอะเราก็สุ่ม 2,048 ครั้งเราจะเจอ <laughs> อย่างน้อยนะถ้าเรานึกสภาพเราไม่มีไอ้พวกนี้นะโอกาสที่จะสุ่มแล้วเจอเนี่ยโอ้โหยากมากๆเพราะมันแบบต้องสุ่มด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็ต้องแบบควอนตัมอ่ะต้องประมาณควอนตัมมันถึงจะสุ่มแล้วมันถึงจะไปเจอของเรานี่ยากมากๆแต่ให้เห็นภาพเนาะว่าไอ้คำพวกนี้มันจะมีเขาเรียก index นะ index อยู่ซึ่งไอ้ index พวกนี้แหละนะถ้าเรารู้ปุ๊บเราเอาคำพวกนี้ไปแปลงเป็นเขาเรียกเป็น binary นะตัว index พวกนี้จริงๆอ่ะมันทำเพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่า decimal และ decimal นี่แหละเอาไปแปลงเป็น binary เราก็จะได้ 0 1 0 1 1 0 1 นะหลักการมันมีแค่นี้เลยก็คือคำมาหา index นะ index ไปแปลงเป็น binary เราก็ได้หลักทั้งหมดนั่นแหละ 0 1 0 1 เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าทำยังไงวิธีการนะก็คือผมยกตัวอย่างที่ผมเขียนในบทความเลยแล้วกันน่าจะพอในบทความเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยก็คือเวลาที่เราสุ่มเนี่ยผมได้มาทั้งหมด 24 คำนะนะ24 คำนะโอเคไหม index ของ differ คืออะไรเนี่ยวิธีการก็คือเราก็ไปดูที่ไอ้ word list เมื่อสักครู่นี้นะเดี๋ยวผมแชร์แบบนี้ดีกว่าแชร์แบบหน้าจอเลยเห็นภาพนะ สมมุติ differ เนี่ยเวลาที่ผมจะหาเนี่ยผมก็ไปดูที่ตรงนี้ใช่ไหม differ คำนี้ 495 เนาะเราก็เอา index 495 เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะ luxury นะ luxury คือ 1067 เราก็เอา 1067 มาใส่นี้ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยจนถึงคำที่ 24 regret คำที่อะไรไปดู index regret คือคำที่ 1446 เราได้ regret คำว่า1 1446 เนาะโอเคคำสุดท้ายละทำอย่างนี้ทุกอันนะจนได้คำสุดท้ายนะครับเราจะพอเห็นภาพแล้วว่าคำพวกนี้คือ index ที่เท่านี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแปลงตัว index อันนี้ไปเป็น binary ก็คือเพื่อให้ได้อีก0 1 0 1 นั่นแหละ วิธีการของมันก็คือผมต้องบอกว่า เวลาที่เราจะแปลงเป็น binary ก่อนที่เราจะแปลงเราต้องลบ 1 ก่อนนะสาเหตุที่มันจะต้องลบ 1 ก่อนก็คือว่าอย่างนี้ใน BIP 39 เนี่ย word list เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันสตาร์ทที่1เนาะมันสตาร์ทที่1นะเนาะแต่ในตัว binary เนี่ยคือเวลาใครที่เคยเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาพวก array หรือ index อะไรพวกนี้มันจะเริ่มจาก0นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน binary หรือบิตของมันเนี่ยบิตของไอตัวที่เราจะเอาไปใส่นะมันจะเป็น0ทั้งหมดตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือจาก index ตัวนี้ต้องแปลงนิดหนึ่งว่ามันจะเริ่มจาก0ไม่ได้เริ่มจาก1เพราะนั้นเราจะต้องลบ1เพื่อให้ตัว index อันนี้มัน กลับเข้ามาสู่ในสภาพของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายมันจะไม่ใช่ 2048 นะ ตัวสุดท้ายมันจะเป็น 2047 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าผมได้ seed phrase เนี่ย ผมก็แค่ลบ index ออกมาจาก 459 เนี่ยลงมาเหลือ 494 นะครับ เราจะได้ binary ตามนี้เลยนะ ทีนี้ถ้าทุกคนวิธีการที่จะแปลงเป็น binary ผมให้มีอยู่ 2 วิธีฮะง่ายสุดเลยก็คือผมมีเครื่องมือออนไลน์ให้นะ ในออนไลน์เนี่ยมันจะมีเครื่องมืออยู่ประมาณสัก 2 แบบนะ แบบแรกก็คือเราเอาตัว index อันเนี้ยมาใส่ได้เลยนะ แล้วมันจะแปลงเป็น binary ให้สมมุติ 1036 เนาะ1036 เนี่ยผมเอามาวางตรงเนี้ยจาก decimal ไปเป็น binary นะครับ convert ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ 11 digit เลยเห็นป่ะ มันจะได้ 11 digit เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมเจ๋งป่ะ ทีนี้ 11 digit เนี่ยเราจำไว้นะ 11 digit นะ ตัวนี้มันมีนัยยะของมันอยู่ เลขตัวนี้ก็คือก็ก๊อปมาวางตรงนี้ทำไปเรื่อยๆทุกอันเลยนะ เราจะได้ทั้งหมดเนี่ย 11 คูณ 24 ใช่ไหม ถ้าเราดูจากตรงนี้ 11 คูณ 24 เนี่ย มันจะได้ 264 นะครับ ซึ่ง 264 เนี่ย มันมากกว่า 256 อยู่ 8 ตัวนะพอเวลาที่เราจะเอา 256 บิตที่เป็น entropy 256 บิตใช่ไหมเพราะนั้นมันจะเหลืออยู่ 8 ไอ้ 8 อันนั้นแหละเขาเอามาใช้เป็น checksum นะซึ่งเราพูดง่ายๆก็คือเราจะเอาอันนี้มาเรียงกันตึ๊ดๆๆเรียงกันมาหมดเลยนี่เรียงกันมาหมดเลย แล้วตัดเอา 8 ตัวสุดท้ายอ่ะมาใส่เป็น binary checksum ตรงนี้ อันนี้แหละคือที่มาที่ไปของวิธีการ gen เจ้าตัว seed หลักการมันมีแค่นี้เลยนะ แล้วพอเจ้าตัวเครื่องมือเนี่ยพอมันได้ตัวไอ entropy 256 บิตแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็น master seed เนี่ยที่สามารถที่จะเอาไป generate ตัว private key เนี่ยตามรูปอันเนี้ยเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะไอ้0101เนี่ยแต่อันนี้ในรูปเนี่ยมันเป็น 128 บิตมันก็คือ 12 คำนะนี่แหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าความทำไมในเรื่องของการหยิบคำมันหยิบมาตรงๆไม่ได้นะเพราะมันจะมี checksum คำอันสุดท้ายนี่แหละที่มันจะเป็นประเด็นอีตัวหลักสุดท้ายเนี่ยหลักสุดท้ายเนี่ยที่มันจะเป็นประเด็นเนาะ <laughs> แต่ถามว่าถ้าทุกคนเนี่ยอยากที่จะสร้าง seed เองโดยที่ไม่อยากจะใช้ seed จากกระเป๋าหรือว่าซอฟต์แวร์ที่คือไม่อยากให้ไอตัวฮาร์ดแวร์มันเป็นคน gen เราอยากเป็นคน gen เองเนี่ยอันนี้สามารถทำได้นะครับ มันจะมีเครื่องมือในการ gen seed เนาะทุกคนอาจจะ search ผม search คำว่า seed phrase generator ถ้าเรา search คำว่า seed phrase generator เนี่ยเราจะเจอ icoleman นะวิธีการที่ทำของ icoleman เนี่ยก็คือไปดาวน์โหลดใน GitHub source code มาได้เลย มันจะเป็นเหมือน HTML นะดาวน์โหลด zip ไฟล์ลงมาแล้วเราก็เปิดขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวผมลองดูนะทำให้ดูเลยนี่ดาวน์โหลดมาชื่อ BIP 39 mnemonic code เนาะจริงๆไม่ต้องโหลดมาก็ได้นะ คือออนไลน์แต่ออนไลน์อ่ะมันก็ไม่ secure ไง คือถ้าจะ test ให้ดูอ่ะก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะได้แบบที่เป็นแบบออฟไลน์เนี่ย คือมันจะมี GitHub นี่นี่นี่ BIP 39 ถ้าเราโหลดตรงนี้เนี่ยมาเนี่ยดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์มาใช่ไหมเออเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้เป็น zip ไฟล์แล้วเราก็ได้ตัวนี้มาเนาะเนี่ยมันจะได้เป็นไฟล์แบบนี้มาโหลด zip มาแล้วก็เปิด index.html ได้เลยนะ อันเนี้ยเปิดเนี่ย user เนี่ยดาวน์โหลดเห็นไหมอันนี้เป็น local file แล้วนะ แล้วก็แนะนำว่าให้ปิดเน็ตเออปิดเน็ตเวลาที่จะ gen นะครับ หลักการมันก็ง่ายๆเลยก็คือเราเลือก seed phrase สมมุติเราจะเอา 24 คำเนี่ย คือใครที่อยาก gen เองอะ่ะ แล้วแบบสมมุติว่าได้Trezor Safe 3 มาแล้วก็เหมือนกับแบบมัน gen ได้แค่ 12 คำอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถใช้ตัวนี้มา generate แล้วยัดกลับเข้าไปได้นะ แต่ผมเองผมก็ไม่แนะนำนะ คือส่วนเพราะว่าล่าสุดที่ผมเพิ่งเขียนบทความไปก็คือ Gen Seed บน Apple อะไรเงี้ย คือมันมีความเสี่ยง มันมีร่องรอยเหลืออยู่อะ ผมก็คิดว่าจริง ๆ การ generate จากตัว hardwarewallet ดูแล้วก็ยังมีอะไรที่มันแบบน่าจะเสี่ยงน้อยกว่านะ ถึงแม้ว่าการ generate ด้วย true ไอ้ random เนี่ยมันดีกว่าก็คือพูดง่ายๆคือไอ้การทอดลูกเต๋าเนี่ยยังไงแบบ คือมันได้ random จริงๆอะ true random number จริง ๆ มันไม่เหมือนกับการใช้ random ใน hardware wallet มันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แต่ว่าถ้าเทียบกับมา gen เองเนี่ยผมก็ยังมองว่าเฮ้ยอีนั่นมันก็ safe กว่านะอาจจะไม่เป็นไรนี่ทำให้ดู ง่ายๆก็คือมันจะมีไอ้ mnemonic code ไอ้ converter เนี่ยก็เลือก 24 คำนะแล้วกด generate เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเลย เสร็จเลยนี่แล้วถ้าเราเลือกดูเนี่ยเราเห็นตรงนี้ไหม <coughs> มันคือคำ 24 คำนะและไอ้คำ 24 คำเนี่ยเราดูตัว BIP 39 seed มันคือตัวนี้เนาะแล้วถ้าเราจะดูตัวที่เป็นเมื่อกี้ที่ผมคำนวณให้เห็นภาพเนี่ยให้เราโชว์ entropy detail เวลาเราโชว์ entropy detail เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ index เห็นไหมไอ้ suffer เนี่ยมันคือ index อันนี้ที่ถูกลบแล้วนะ จริง ๆ แล้วมันคือ1734 นะลบ 1 ไปแล้วนะเหลือ 33 นะ 8 เนี่ยก็คือ 5 7 8 -1 ไปแล้วเหลือเอ้ย5 6 8 -1 ไปแล้วนะเนี่ยไล่ลงมาแล้วไอเนี่ยไล่ลงมาเสร็จเนี่ยมันมาแปลงเป็น 11 ตัว 11 digit 11 digit ของแต่ละอันเนี่ยมันแปลงมาให้เรียบร้อยแล้วจาก word เนี่ยมาเป็น index ที่เป็น decimal จาก decimal แปลงเป็น binary แล้วสังเกต 3 หลักสุดท้ายเนี่ยมันจบแค่นี้ใช่ไหมได้ 256 บิตเรียบร้อยนะครับแล้วอีก 8 ตัวตรงนี้ไหลมาเป็น binary checksum ตรงนี้เห็นไหมหลักการมันคือประมาณนี้เลยนะของใครที่อยากจะเข้าใจนะให้ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ของไอ้เจ้านี้ไปใช้แล้วลองไปทำความเข้าใจผมก็ศึกษาจากไอ้เจ้าคนนี้แหละนะแล้วก็เราก็ค่อยๆเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยาก gen เองไอ้ตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือนะแต่อาจจะต้องอยู่ใน secure environment นิดหนึ่งนะ <laughs> secure environment เลยนะ <laughs> ไม่ให้มันมีร่องรอยเหลืออยู่ในนี้ซึ่งผมก็กังวลนะว่า gen แบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีร่องรอยเหลืออยู่ตอนนี้เนี่ย ซีเรียสไปหมดละนะไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราก็รู้สึกว่าขำๆนะแต่พอตอนนี้มันเริ่มมี ค่ามากขึ้นอะไรเงี้ยเราเริ่ม <laughs> ซีเรียสกับประเด็นเรื่องพวกนี้แล้วแล้วก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงนะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงนี้ครับสวัสดีครับ